ແລະກະກາບສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງ. ແລະມື້ນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍຂໍສະບາຍດີປີໃໝ່ກັນລ່ວງໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ, ວັນທີ 31 ທັນວາ, ມື້ອື່ນກໍຊິຍ່າງເຂົ້າປີ 2022 ແລ້ວ. ແລະຄລິບນີ້ບ່າວແມນໄຊກໍຊິມາຣີແອັກຊັນກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ, ເພື່ອໃຫ້ເຂົ້າກັບບັນຍາກາດການສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່. ບ່າວແມນໄຊກໍຊິມາຣີແອັກຊັນຄລິບກ່ຽວກັບໂຄງການການກໍ່ສ້າງຄວາມສວຍຄວາມງາມພີ່ນ້ອງ. ແລະໂຄງການນີ້ກໍຊິເປັນໂຄງການການສ້າງ ແລະກໍປັບປຸງຄອງນົນຊີພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຢູ່ໃນກຸງເທບ ປະເທດໄທ, ຊຶ່ງວ່າການປັບປຸງຄອງນົນຊີນີ້ກໍຖືວ່າເປັນໂຄງການໜຶ່ງທີ່ວ່າຄ່ອນຂ້າງວ່າເປັນໄອເດຍທີ່ວ່າໂຄດເຈັງພີ່ນ້ອງ, ເປັນໄອເດຍທີ່ວ່າໂຄດອະລັງການພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າເປັນການປັບປຸງຄອງໃຫ້ມີທັດສະນີຍະພາບທີ່ວ່າສວຍງາມ ແລະກະເປັນແລນມາກອີກແຫ່ງໜຶ່ງຢູ່ໃນກາງກຸງພີ່ນ້ອງ, ຊຶ່ງວ່າເພິ່ນປັບທັດສະນີຍະພາບໃຫ້ມີຄວາມເປັນທຳມະຊາດຂຶ້ນ, ເຮັດໃຫ້ທັດສະນີຍະພາບສິ່ງແວດລ້ອມໃຫ້ມັນສວຍງາມ ແລະກະເປັນແບບທຳມະຊາດຢູ່ໃນກາງເມືອງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາມາເບິ່ງກັນ ສຳລັບໄອເດຍນີ້ໂຄດເຈັງເລີຍພີ່ນ້ອງ, ໂຄດຄັກ. ບ່າວແມນໄຊໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍຖືວ່າຍອມຮັບຫົວຄິດພີ່ນ້ອງ, ຍອມຮັບໄອເດຍຖືວ່າສຸດຍອດ. ເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ໃນການປັບປຸງທັດສະນີຍະພາບຂອງຄອງນົນຊີພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
ຖືວ່າເພິ່ນປະດັບປະດາດ້ວຍດອກໄຟແສງສີ.
ตอนนี้ผมเดินอยู่บริเวณสกายวอล์กช่องนนทรี เขาก็มีการตกแต่งนะครับ เนื่องในวันคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่ โอ้โห นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย ปีศาจนะ ปีศาจ มือเหมือนมีเป็นแบบเจ้าตั๊กแตนนะครับ โปรโมทภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูบรรยากาศสวนคลองช่องนนทรีในยามค่ำคืน ตอนนี้เขามีการประดับไฟนะครับ ผมมาถ่ายคลิปนะครับ ก่อนที่จะมีการเปิดให้ประชาชนได้ใช้พื้นที่อย่างเป็นทางการในวันที่
ว้าว
25 นะครับ คืออีกหนึ่งวันนะ ก็จะตรงกับวันคริสต์มาสเลย
ถือว่าเป็นการตกแต่งด้วยไฟ
ตอนนี้ก็มีการตกแต่งประดับไฟ
แสงสีค่อนข้างหลายเนาะพี่น้อง
เข้ามาดูด้วยกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ผมก็เห็นยังมีคนงานนะครับ ก่อสร้างอยู่ คืนนี้เข้าไปดึกนะครับ ผมเข้าไปประมาณ 3 ทุ่มกว่า
ว้าว เข้ากับบรรยากาศปีใหม่ขนาดพี่น้อง สวยงาม ด้านเทิงน่าจะแม่นสะพานเนาะพี่น้อง
เขาก็จัดให้มี นิทรรศการนะครับ ก็มีภาพก่อสร้างแล้วก็การปรับปรุง
ที่ว่าเพิ่นย่างอยู่
คลองช่องนนทรีตั้งแต่ก่อสร้างแล้วก็หลังก่อสร้างนะครับ จะเป็นเช่นไรบ้าง จากการก่อสร้างก็จะมีตั้งแต่ถนนสุริวงศ์นะครับ ตามคลองช่องนนทรีจนไปถึงแถวพระราม 3เลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง
ว้าว
ที่2ก็คือตั้งแต่จุดตัด นราธิวาสราชนครินทร์กับถนนสาทรนะครับ มาจนถึงนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 7ประมาณ200 เมตร ตอนนี้เขาเปิดนิทรรศการแนวคิดการฟื้นฟูคลอง ลานตรงนี้ลานที่ผมเดินอยู่เนี่ย ในช่วงคริสต์มาส แล้วก็เริ่มต้นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ทางกรุงเทพมหานครถือโอกาสนี้นะครับนำร่องนะเปิดพื้นที่บางส่วนของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรี ก็มีการจัดแสดงนิทรรศการบริเวณสวนและลานกิจกรรม ภายในพื้นที่นะครับ ก็จัด นิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวการฟื้นฟูคลองประโยชน์ของคลอง แล้วก็แสดงภาพจำลอง เดินเข้าไปนี่ก็จะเห็นนะก็จะมีภาพไว้ ว่าก่อสร้างเป็นยังไงแล้วเสร็จจะเป็นอย่างไรบ้าง รวมทั้งมีการแสดงดนตรีแล้วก็จัดแสงสี สร้างบรรยากาศของเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม ก็จะเริ่มเวลา 16.30 น. ประมาณ บ่าย 4 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ และจัดต่อเนื่องจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2565 จัดยาวข้ามปีกันเลย ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนที่เปิดเป็นบางส่วนของโครงการทั้งหมด
ถือว่าด้านทางข้างก็สิมีแต่ตึก
ใช้นิทรรศการเปิดเฉพาะช่วงเทศกาลนี้นะครับ
สูงๆเลยพี่น้อง
ก่อนที่จะปิดบางส่วนเพื่อดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติม ทั้งในส่วนของระบบบำบัดน้ำในคลอง และก็สกายวอล์กเชื่อมต่อรถไฟฟ้าที่เปิดให้บริการทางเชื่อม ได้เต็มรูปแบบนะครับในปลายเดือนมกราปีหน้า ทางเชื่อมก็จะเสร็จนะครับ ประมาณ ปีหน้านะครับ จะเสร็จ เราก็มาดูบรรยากาศในสวนนะครับ
ถือว่าคลองตัวนี้ก็สิอยู่ระหว่างกลางของเส้นทาง
ก็มีการตกแต่ง ไฟนะครับต่างๆ แล้วก็เข้ามาถ่ายภาพถ่ายรูป
ของเลนทางเนาะพี่น้อง อีกเบื้องหนึ่งก็สิเป็นเส้นขึ้นเบื้องหนึ่งก็เป็นเส้นลง
เดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนได้นะครับก็มีการ ทำ ประดับไฟนะครับ เหมือนอยู่ในสวนเลยนะ มีกวางด้วยนะครับ มีกวางมีเก้ง น่าจะไป
ถือว่าเพิ่นตกแต่งบ่อนที่ว่าเป็นคลองธรรมดา
ไว้ตรงนู้นบ้างนะตรงสวนป่าเบญจกิตินะครับตรงนั้นป่าใหญ่เลยผมไม่เห็นกวางเลยนะ
ให้กลายเป็นแลนด์มาร์คบ่อนที่ว่า แบบสวนสาธารณะสามารถเข้าไป
ไม่เห็นกวางเลยครับเห็นแต่ ลูกอ๊อดนะลูกอ๊อดว่ายน้ำอยู่
นั่งพักผ่อน หย่อนอารมณ์ ຖືວ່າເພິ່ນສ້າງປ່າກາງເມືອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າສຸດຍອດ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິເປັນກາງຄືນພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເຮົາເບິ່ງຫຼາຍໆຄລິບກໍຖືວ່າ
ก็ลองเดินดูนะครับตามกันมานะเดี๋ยวดูทั่วๆเลยนะครับเขาจัดไฟไว้จนถึงสกายวอล์กเลย
ເພິ່ນຖ່າຍ ຊ່ວງ ຍາມ ກາງເວັນນີ້ ກໍຖືວ່າ ສວຍງາມ ຫຼາຍສຳລັບ ຄອງໂຕນີ້ ທີ່ວ່າເພິ່ນ ຕົກແຕ່ງ
ในส่วนสกายวอล์กก็คงเปิดปีหน้านะครับ แบบเต็มรูปแบบนะตอนนี้ก็
ດີໄຊ ອອກມາ.
ขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับ ขึ้นไปถ่ายภาพได้นิดหน่อย เพราะว่าบางส่วนเขาก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่
ຢາກໃຫ້ຢູ່ລາວເຮົາມີແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບການປັບປຸງຄອງພີ່ນ້ອງ ລີ້ນພັນກັນ
โครงการนี้เป็นการปรับปรุงบริหารจัดการน้ำ
<laughs> ເວົ້າ ເທື່ອໃດ ນີ້
แล้วก็เป็นการพัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะ
ໂອ້ ເປັນຫຍັງ ພີ່ນ້ອງ ຕື່ນເຕັ້ນ ທຸກເທື່ອ ເວລາເຮົາ
ลดน้ำเน่าเสีย
ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ.
และการระบายน้ำในย่าน ธุรกิจเมือง
ບວກ ກັບບ່າວແມນໄຊເປັນ ຄົນທີ່ ວ່າເວົ້າ ບໍ່ເກັ່ງ ແດ່ ພີ່ນ້ອງ
สวนคลองช่องนนทรีขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า
ເລີຍລີ້ນພັນກັນ.
70% การก่อสร้างช่วงนี้นะครับ ก็เป็นเฟสที่ 2 ก็เป็นช่วงจุดตัดถนนสาทร กับถนนนราธิวาสนะครับ จนไปถึงซอยนราธิวาสซอย 7 ขณะนี้ก็เหลือเพียง้
ໂອ
การตกแต่งแล้วก็วางระบบ
ນີ້ຖືວ່າ ເພິ່ນສ້າງ ກຳລັງໄດ້ 70% พี่ ນ້ອງ ຈາກທີ່ທາງ ເຈົ້າຂອງຊ່ອງນີ້ເພິ່ນເວົ້າ.
อีกเล็กน้อย สวนคลองช่องนนทรีเป็นคลองต้นแบบแห่งแรกนะครับที่แยกน้ำดีและน้ำเสียออกจากกันเลย
ຖື ວ່າການ ກໍ່ສ້າງໃນ ເ ຟສ 2 ເນາະໂຕນີ້ ຖືວ່າເພິ່ນ ແບ່ງ ການ ກໍ່ສ້າງເປັນສອງເຟສ ພີ່ນ້ອງ
คลองอื่นนี่ยังไม่มีนะครับยังมีน้ำเสียกับน้ำดีปนกันอยู่ในคลองเดียวกัน
ຖືວ່າ ຕອນນີ້ເພິ່ນ ສ້າງໃນ ເຟ ສທີ 2.
แต่ว่าถ้าเป็นคลองช่องนนทรีเนี่ยเขาจะแยกน้ำดีน้ำฝนเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนน้ำเสีย ก็จะเป็นท่อนะครับ อยู่ใต้คลอง คือแยกออกจากกัน
ໂອ້ ຖືວ່າເພິ່ນຊິແຍກນ້ຳດີກັບນ້ຳເສຍອອກຕ່າງກັນພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເວລານ້ຳຝົນທີ່ວ່າໄຫຼມາເປັນນ້ຳສະອາດເນາະ ມັນກໍຊິໄຫຼອີກທໍ່ໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຖ້າເປັນ ນ້ຳເສຍທີ່ວ່າຈາກການ
ตรงนี้นะครับเป็นส่วนสกายวอล์กนะที่สามารถจะ
ຊຳລະ ລ້າງຮ່າງ ກາຍຈາກ ລົງມາຈາກ
ไปเชื่อมต่อ
ຕຶກ ອາຄານ ກໍຖືວ່າໄຫຼອີກ ທໍ່ໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ.
นะครับกับ รถไฟฟ้า BTS แล้วก็ BRT ได้ นะครับ ด้านนู้นนะ แต่ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ ในส่วนของตรงปลายเลยนะครับ ประมาณแถวๆทางเข้าออกของ BRT ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ
โอ้ มันจะเป็นสกายวอล์กเนาะพี่น้อง
มีการ เชื่อมออกอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
ถือว่าเป็นถนนคนย่างขึ้นไปสู่สถานี รถไฟ BTS แล้วก็ MRT ถือว่า
น้ำเสียนะครับ
เพิ่นกำลังเปิดก็ประมาณได้
ที่ถูกบำบัดจากโรงงานควบคุมคุณภาพน้ำ
4-5 มื้อเนาะพี่น้อง สำหรับ
ช่องนนทรี
คลองแห่งนี้
ให้เป็นน้ำดี ทุกวันนี้ก็ปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับประมาณ
จากเราเห็นนี่ก็สิเห็น มีผู้คนหลายมา
140,000 ลูกบาศก์เมตร ต่อวันนะครับ
เข้ามาถ่ายรูปมาชม
ก็
บรรยากาศ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ เขาก็จะมีแนวคิด ทำให้น้ำที่บำบัดจากโรงบำบัดน้ำช่องนนทรีเนี่ย ทำท่อลำเลียงน้ำดีเนี่ยให้กลับมาที่คลองช่องนนทรี เพราะว่าคลองช่องนนทรีเนี่ยก็จะเชื่อมไปที่คลองสาทรนะครับ ไปสวนลุมสวนลุมก็ตอนนี้น้ำก็เป็นเหมือนน้ำไม่ได้ระบายครับ เป็นน้ำตายนะ ก็ไประบายที่สวนลุมไปคลองต้นสนได้ไปคลองไผ่สิงโต ก็ทำให้น้ำในคลองเหล่านี้ ก็จะดีขึ้นไปด้วย
ถือว่ามื้อนี้ก็ ลมแรงพี่น้องบ่อนที่ว่าบ่าวแมนไชถ่ายนี่ก็ถือว่าลมพึบพับพึบพับอยู่ เราถ่ายอยู่ใน เรือนเราเองพี่น้อง อยู่ใน เขตเดินบ้านของเรา เดินบ้านเดินเรือน ถือว่าภาพที่ว่าเพิ่นถ่ายช่วงกลางวันเราสิเห็นต้นไม้ที่ว่าเพิ่นเอามาปลูกถือว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่เนาะพี่น้อง ซึ่งว่ามันยังบ่ทันแตกง่าปานใดถ้าแตกง่าแถวนี้น่าจะแบบร่มร่มรื่นเป็นตานั่งเล่นยามกลางวันอยู่พี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้หลายๆคนรู้สึกสบายตาเนาะพี่น้อง เมื่อมีต้นไม้หลายอยู่ในใจกลางเมืองนี่ก็ถือว่าอิดเมื่อยจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮาย่างเข้ามาได้เห็นธรรมชาติ หรือว่าเฮาเมื่อยกับการเห็นตึก หรือว่าเห็นปูน เห็น
ก็มีการทำงานอยู่นะครับมีการ
สิ่งก่อสร้างที่ว่า มันแข็งๆในหูในตาเฮา
เชื่อมอยู่บริเวณแถวทางเข้าออก
เฮามาเบิ่ง ธรรมชาตินี่เฮาสิรู้สึกสบายตา
BRT
แล้วก็
ตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับ BRT แล้วก็รถไฟฟ้า
อารมณ์เฮาสิไป อินไปกับมันพี่น้อง
BTS สถานีช่องนนทรีได้ สำหรับท่านที่มาคลองช่องนนทรีนะครับ ก็สามารถจะแวะถ่ายรูปที่สกายวอล์กช่องนนทรีนะครับก็มีการตกแต่งในช่วงวันคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ก็ขึ้นมาถ่ายภาพถ่ายรูปได้นะครับ ทั้งสองจุดเลย
ถือว่าบ่อนนี้
สกายวอล์กช่องนนทรีนะครับ
ก็สิเป็น
ก็มีการปรับปรุงเสร็จไปไม่นาน
น่าจะเป็นสกายวอล์กที่ว่ายอดฮิตเนาะพี่น้อง
นะครับเสร็จไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ที่ว่าบ่าวแมนไชเห็นการรีวิว
เขามีการปรับปรุงปรับโฉมใหม่
แบบช่อง รีวิวโทรศัพท์ รีวิวเครื่องต่างๆ หลายคนมักมารีวิวอยู่ในจุดนี้พี่น้อง อยู่ในบ่อนที่ว่าเพิ่นว่าสกายวอล์กนนทรี
ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับที่
ต้นคริสต์มาส
มีภาพไปทั่วโลกเลย ตามภาพยนตร์ต่างประเทศหรือว่าในมิวสิกวิดีโอของไทยนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ที่บ่งบอกว่าตรงนี้คือกรุงเทพ
ถือว่าอลังการพี่น้องอยู่ในแถวนี้ก็ได้เห็นข่าวๆว่าอยู่เกาหลีก็มีแบบนี้พี่น้อง
ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ สวนสาธารณะคลองช่องนนทรี
เคยเห็น
ไปเที่ยวกันได้นะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าชม
ในสื่อโทรภาพที่ว่าเพิ่นเอาลงก็ถือว่าอยู่เกาหลีก็
ก็เปิดอย่างเป็นทางการก็ 16:30 น.นะครับ เที่ยวแล้วก็แวะถ่ายรูปกันได้
มีแบบนี้เนาะพี่น้อง ถ้าจื่อบ่ผิดพี่น้อง อาจจะ
เจ้าปีศาจตัวนี้น่ากลัวมากๆเลยนะครับ
มีแบบสวน เป็นแบบสวนไม้อยู่ในกลาง
ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ
ถนน
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
ว้าว ปีศาจ
โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ แฮ่แกต้องตาย
ถือว่าเป็นคลิปที่ว่าเพิ่นถ่ายประมาณ 10 กว่านาทีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งพี่น้องที่ว่าใส่ไอเดียในการก่อสร้าง ถือว่าโคตรเจ๋งเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ว่า ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งหนึ่งเนาะพี่น้องของกรุงเทพ ที่ว่าสร้างให้มีทัศนียภาพที่ว่าสวยงามอยู่ในใจกลางเมือง ที่ว่าจากคลองธรรมดาอยู่ในเขตที่ว่ามีตึกสูงหลาย ก็เฮ็ดให้ในเขตนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามขึ้น และก็เป็นบ่อนพักผ่อนหย่อนอารมณ์ของผู้ที่ว่าทำงานอิดเมื่อยอยู่ในกรุงเทพพี่น้อง เมื่อพักผ่อนแล้วก็สิได้เข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์ถ่ายรูปเนาะพี่น้อง อยู่ในเขตนี้ ถือว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ว่า ถือว่าค่อนข้างว่าบรรยากาศก็ถือว่าดีพี่น้อง ถือว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการปรับปรุงคลองนนทรีในกรุงเทพประเทศไทยเนาะพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้พี่น้อง และก่อนเฮาสิจากกันไปในคลิปนี้ก็ บ่าวแมนไชก็ขออวยชัยให้พรให้ทุกคน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในปีใหม่นี้พี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้มื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้เนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สำหรับทุกคนที่เบิ่งช่องของบ่าวแมนไชในตอนนี้ และสำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดีปีใหม่ และกะขอบใจ สบายดี